สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวมัฟฟินแบร์กันนะคะนี่ อันนี้เป็นยางมัดผมนะคะพ่อเราซื้อมาให้อันนี้เป็น พวงกุญแจ นี่ เราไปดูกันเลย นี่นะคะ จะเป็นหน้าตาของมัฟฟินแบร์ แล้วก็มี2ตัวนะคะ อันนี้เป็นน้องน่ารักมากเลย อยากได้ตัวหน้ากล่อง เราไปดูกัน นี่ค่ะ นี่เราไปแกะกันเลย นี่เปิดออกมาก็จะเป็น ขนมนะคะ นี่มันจะมีหลายแบบมากเลย ทุกคนเราอยากได้ตัวนี้มันน่ารัก มันน่ารักมากเลย แล้วก็ ตัวนี้ มันน่ารัก อุ้ยตัวนี้น่ารักเหมือนตัวหน้ากล่องเลย นักบินอวกาศก็มีนะคะ เดี๋ยวเราไปสุ่มกัน กล้องตกเมื่อกี้ นี่กล้องตก อุ้ยได้เป็นตัวนี้อะทุกคน ตัวที่ถือดอกไม้ผีเสื้อ นี่ นะคะ นี่ เดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้ นี่ตัวต่อไป อันนี้เราหากล่องไม่เจอแล้วก็มันใส่รวมกันนะคะ มันสุ่มมาให้แบบมันคะลายนะคะทุกคน เราหากล่องไม่เจอแล้วก็ใส่รวมกันนะคะ นี่เราวางไว้ตรงนี้ นี่ โอ้กล้องตกอีกแล้ว นี่เดี๋ยวเรา วางไว้ไหน นี่ ตัวนี้จะเป็นยางมัดผมนะคะ นี่ ก็ขนมเหมือนกันนะคะ นี่ก็ขนมเหมือนกันแบบ ตัวนี้มันจะอันน้อยกว่า เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นหลอดๆตัวนี้มันจะเป็นแบบ ข้าวโพดนะคะ อะไรอ่ะ <gasps> ได้สีฟ้า ได้แบบลายหน้าซองเลยอะทุกคนดูดิ ลายหน้าซอง แล้วเป็นหวัดนะคะทุกคน นี่ลายหน้าซอง นี่น่ารักมาก น่ารักมาก นี่ถุงต่อไป ขนมก็เหมือนกันนะคะ อู้ นี่ อันนี้เราแกะไปแล้วนะ นี่เราแกะไปแล้วเมื่อเช้า นี่ได้แบบน้องแก้มแดง อู้ เนี่ยค่ะ นี่มันจะมีหลายลายมากเลย เราได้นี่น้องแก้มแดง แล้วก็น้องตัวนี้นะคะ เนี่ยตัวเนี้ย มันมีจำนวนจำกัดนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาแกะ ตัวพลาสติกให้ดูนะคะ ตัวพลาสติกเรายังไม่ได้แกะเลย บ๊ายบาย